โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้
เขาเขารออยู่นะ
และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถนะครับ
ได้คิววาย หมายเลขห้าสองห้าศูนย์นะครับคันสุดท้ายของ
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง
รถจากคิววาย นะครับ
นำส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกสู่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
รถไทยสั่งมารถแรกห้าสิบคันนะ
เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุสุดปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ